你好，我是黄老师。
新年快乐 Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ อ่า เราซื้อขอให้เด็กๆ เนี่ยเป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียนไม่ดื้อไม่ซนกับพ่อแม่นะคะ แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งหลายเลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราซื้อจะพาเด็กๆ เนี่ยไปขึ้นบทที่ หก กันนะคะ มีชื่อเรื่องว่าอะไรนะ ไปดูกันเลย
新年好呀，新年好呀，祝贺大家新年好。我们唱歌，我们跳舞，祝贺大家新年好。新年好呀，新年好呀，祝贺大家新年好。我们唱歌，我们跳舞，祝贺大家新年好。我们唱歌，我们跳舞，祝贺大家新年好。再见。
第六课，你家有几口人？อ่ะ เราเข้าสู่บทที่หกนะคะ บทที่หกมีชื่อเรื่องว่า你家有几口人บ้านคุณมีกี่คนนั่นเองนะคะ คำศัพท์ไม่ยากไปดูกันอ่า คำศัพท์คำแรกของเรานะคะ เด็กๆเห็นเมาส์เราซื้อไหมเอ่ย อ่า ดูตามเมาส์เราซื้อนะคะ สีแดงๆอันนี้ อ่า มาดูกัน คำศัพท์คำแรกอ่านว่า เกอเหล่าชื่อตู่อ่านตามเหล่าชื่อนะคะ เกอเออเกอ เกอเออเกอ เกอเกอ เกอเกอ อ่า เกอเกอคือใครคะ คนนี้หรือว่าคนนี้เอ่ย โอเค เก่งมากค่ะ เกอเกอแปลว่าพี่ชาย เด็กๆดูปีซุ่นนะคะ ระดับขีดปีซุ่นจะเขียนแบบนี้นะคะอ่ะ คำศัพท์ที่สองนะคะ ก็เราชื่อตู่อ่านตามเหล่าชื่อนะคะ จีเอียเจีย จีเอียเจีย เจียเจีย เจียเจีย อ่ะ เจียเจียแปลว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ เจียเจียแปลว่าพี่สาวนั่นเอง อ่ะ เด็กๆดูปีซุ่นนะคะ นี่ในรูปภาพปีซุ่นที่กำลังขยับทีละขีดไม่ยากเลยนะคะคำศัพท์ต่อมา 跟老师读อ่านตาม老师นะคะ ตีอีตี ตีอีตี ตี้ติ ตี้ติ แปลว่าอะไรคะเด็กๆ น้องชายเก่งมากค่ะ คำศัพท์ต่อมาดูตามเมาส์สีแดงสุดนะคะ มัวเอ้ยไม่ มัวเอ้ยไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ แปลว่าน้องสาวนั่นเองนะ นะคะ เด็กๆสังเกตดูเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงจะมีคำว่าหนูขึ้นข้างหน้า เพราะว่าหนูเนี่ยแปลว่าผู้หญิงนะคะ ต่อมา ก็老师读อ่านตาม老师นะคะ จีอีจี จีจี อ่า จีแปลว่าเท่าไหร่ ใช้ส่วนมากจะใช้กับคำถามนะคะ เป็นคำถามอย่างเช่น สิ่งของอันนี้ราคาเท่าไหร่ ส้มกิโลละเท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะ จี
โอเคค่ะ คำศัพท์ต่อมานะคะ ก็เราชื่อตู่อ่านตามเราชื่อนะคะ เคโอโข โข โข โขในที่นี้นะคะ จะแปลได้สองความหมาย ความหมายแรกนะคะ จะแปลว่าจำนวนนะคะ ส่วนความหมายที่สองจะแปลว่าปากนะคะ เด็กๆอาจจะได้ยินเราชื่อบางคนอาจจะพูดคำว่า เอ๊ะ จุยปาก็แปลว่าปาก ทำไมโขยังแปลว่าปากอีกอ่า จุยปาจะเป็นภาษาสุภาพนะคะ ส่วนคำว่าโขเนี่ยจะแปลเป็นภาษาที่ไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่นะคะ เป็นภาษาพูดชาวบ้านนั่นเอง คล้ายๆกับคำว่ากินกับคำว่ารับประทานนั่นเองนะคะ ในความหมายนี้นะคะ เราจะเลือก เป็นความหมายที่หนึ่งนะคะ ก็คือจำนวน โขแปลว่าจำนวนนะคะ อันนี้นะคะ
คำศัพท์ต่อมานะคะก็老师读อ่านตาม老师นะคะจียาเจีย เจีย เจีย แปลว่าอะไรคะเด็กๆบ้านนั่นเองเก่งมากค่ะเด็กๆคะปีชุ่นคำว่าเจียจะยากนิดนึงนะคะต้องเด็กๆต้องตั้งใจดูนะคะ หรือว่าฝึกเขียนเอาก็ได้นะลูก ถ้าตามไม่ทันจริงๆให้เด็กย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะอาเจียแปลว่าบ้านนั่นเอง อ่ะ อันนี้เป็นคำศัพท์เสริม เราซื้อจะเสริมให้เด็กๆนะคะ ก็เราชื่อตู่ อีโอโย อีโอโย อ่ะ โยโย แปลว่ามี เอ๊ะ เด็กๆขา อะไรเอ่ยตรงข้ามกับคำว่ามี คือคำว่าอะไรคะ อ่า เก่งมาก อ่ะ ก็เราชื่อตู่อ่านตามเราชื่อนะคะ มัวเอ๋ยเหมย อีโอโย อ่า สองคำนี้รวมกันจะอ่านว่า เหมยโย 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 แปลว่าอะไรคะ อ่า เหมยโย แปลว่าไม่มีนั่นเอง โย แปลว่ามี ตรงข้ามกับคำว่ามีคืออะไรคะ ไม่มีนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆไม่งงเนาะ ถ้างงเด็กๆนะคะ สามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะ โย แปลว่ามี ไม่โย แปลว่าไม่มีนะคะ เด็กๆ อ่ะ ต่อมา เราซื้อจะพาเด็กๆเนี่ยไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ บทเรียนของเราก็คือคำว่า 你家有几口人？你家有几口人？อ่ะ บ้าน เจีย เมื่อกี้เราซื้อแปลไปแล้ว เจีย แปลว่าบ้าน เนีย แปลว่าเธอหรือว่าคุณ โย แปลว่ามี จี แปลว่าเท่าไร แล้วก็โค แปลว่าอะไรคะ ปากหรือว่าจำนวนเอ่ย เก่งมากค่ะ โค แปลว่าจำนวน เหยิน แปลว่าคน 你家有几口人？บ้าน เธอมีกี่คนหรือว่ากี่จำนวนนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูบท อ่ะ 跟老师读อ่านตาม老师นะคะ我家有五口人再来读一遍อีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ我家有五口人โอเคค่ะ บรรทัดนี้นะคะ我家有五口人นะคะ จะแปลว่า我แปลว่าฉัน เจียแปลว่าบ้าน โยแปลว่ามี อู่แปลว่าห้า เลขห้านะคะ โคแปลว่าจำนวน เหยินแปลว่าคน บ้านของฉันมีห้าคนนั่นเองนะคะ อ่ะ บรรทัดต่อมา ก็老师读อ่านตาม老师นะคะ有爸爸妈妈姐姐哥哥和我再来读一遍 อีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ有爸爸妈妈姐姐哥哥和我โอเคค่ะ บรรทัดนี้นะคะ จะแปลว่า有แปลว่ามีป้าป่าแปลว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ คุณพ่อ มาม่าแปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ คุณแม่ เจียเจีย แปลว่า เจียเจียคำนี้ ดูสิว่าเหมือนคำว่ามามาเลยข้างหน้า แสดงว่าเขาเป็นผู้หญิงนะคะ เจียเจียคือแปลว่าพี่ พี่สาวนั่นเอง ต่อมา เก้อเก๋อแปลว่าพี่ ชาย เก่งมากค่ะ เหอตัวนี้จะแปลว่าและนะคะ เหอแปลว่าและ เหอหวอและใคร และฉันนั่นเองค่ะ เก่งมาก อ่ะบรรทัดต่อมา跟老师读อ่านตาม老师นะคะ我没有弟弟和妹妹再来读一遍อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ我没有弟弟和妹妹好เก่งมากค่ะเด็กๆคะบรรทัดนี้จะแปลว่า我แปลว่า ฉัน没有แปลว่าอะไรเอ่ยตรงข้ามกับคำว่า有有แปลว่ามี没有แปลว่าไม่ เก่งค่ะ เก่งมากค่ะ没有แปลว่าไม่มี弟弟อันนี้เป็นน้องอะไรคะ น้องชายค่ะ ต่อมาเหอแปลว่าและ เหอตัวนี้แปลว่าและเมยเมยแปลว่าน้องอะไรคะ เหมือนกันเลย เหมือนกับคำว่ามาหมาขึ้นต้นเหมือนกัน แล้วก็คำว่าเจียเจียก็ขึ้นต้นเหมือนกัน แสดงว่าเขาเป็นผู้ ผู้หญิงนั่นเองนะคะ ก็คือน้องสาว ฉันไม่มีน้องชายแล้วก็น้องสาวนั่นเอง อ่ะ เด็กๆจ๋า跟老师读一遍อ่านตาม老师ใหม่อีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ我家有五口人。好，再来一行。有爸爸妈妈、姐姐、哥哥和我。好，下面一行บรรทัดข้างล่างนะคะ我没有弟弟和妹妹。
ฮะเก่งมากค่ะ อ่าโอเคค่ะเด็กๆค่ะสุดท้ายแล้วเด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านนะคะบทที่หกนะคะ อ่าคำศัพท์แล้วก็เนื้อเรื่องนะคะสำหรับวันนี้ทงเฉียเมิง เนียนนะคะบ๊ายบาย